สวัสดีจ้า มาพบกับช่องครัวบ้านนอกกินแซ่บอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากินโชว์ที่มันแบบน่ากินเท่าไหร่หรอกจ้ะ แต่ว่าจะมาพูดมาคุยกันนะจ๊ะ แต่ว่าซื้อเม็ดแคคาเดเมีย มาแกะกินจ้ะ ก็มีที่แกะมาให้ด้วย <laughs> มาจ้ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มีเวลาทำคลิปเลยนะจ๊ะ ยากงานหลายๆอย่างจ้ะ ไม่จะทำนาดำนาก็ยังไม่เสร็จเลยจ้ะ แล้วก็ค่ายดอกไม้ ก็ต้องทำดอกไม้ค่ายวันโกนวันพระวันเทศกาลต่างๆอะจ้ะ ก็เลยไม่มีเวลาได้กิน อะไรที่มันแบบ น่ากินน่ากินเท่าไหร่อะจ้ะ <laughs> เทใส่อะไร เทใส่ นี้ดีจ้ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งช่วงนี้ก็เหมือนกับว่าจำกัดการกินลงอะจ้ะ ไม่ไหวจ้ะ กินรสจัดมากๆแล้วโรคภัยมันจะตามมาอายุมากขึ้นแล้วอะจ้ะ ก็เลยไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรจะมากินโชว์เท่าไหร่อะจ้ะ <laughs> วันนี้ไปตลาดก็ซื้อเม็ดอันนี้มากิน นั่งกินนั่งคุยไปนะจ๊ะ เอา <laughs> อืม แกะง่ายดีนะจ๊ะ เพิ่งผ่านเทศกาลวันแม่มา ทำดอกไม้ค่ายส่งเข้า วันแม่ อืม กรอบดีจ้ะ ก็เลย จะมานั่งแกะนั่งกิน คุยกับเพื่อนๆไปด้วยนะจ๊ะ ช่วงนี้ กินไม่ค่อยเก่งอะจ๊ะ กินนิดกินหน่อยก็อิ่ม ให้เพื่อนๆกินกันหนูน่าอร่อย เราไม่ได้กินโชว์ก็มา พูดคุยแล้วสู้กันฟังได้เนอะจ๊ะ อืม <coughs> โอ้ย แกะไม่ออกอ่ะ อืม อืม <laughs> อือหือ โอ้ย ทำไมแกะไม่ออกล่ะจ๊ะ อืม อือหือ กรอบดีจ้ะ ให้เพื่อนๆทำกินกัน น่าแซ่บมากๆเลย ก็ไปให้กำลังใจอยู่นะจ๊ะ แต่ห้องตัวเองไม่ค่อย ได้กินเท่าไหร่จ้ะ อือหือ แข็ง <laughs> แข็ง หน้าที่บ้านนี้ยังดำนาไม่เสร็จเลยจ้ะซ้อมข้าวยังไม่เสร็จเลย ทำไปซ้อมไปเรื่อยๆ เสร็จเมื่อไหร่ก็ ก็ไม่นานเนาะ <laughs> ก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลามาทำคลิปเลยจ้ะ อือหือ จะถ่ายตอนทำกับข้าวก็อือหือ รีบ ให้มีเวลาได้ถ่ายทำ อือหือ กรอบ อือหือ อืมบางอันก็แก้ง่ายบางอันก็แก้ยากจ้ะ อืม อื้อหือ ว้าย ตกไม่ถึงผืนจ้ะ ค้างทุ่งพอดีจ้ะ กินต่อได้ อากาศก็ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเนาะจ้ะ ไม่นึกอยากกินของแซ่บๆเลยอะ ความอยากอาหารลดลง เมื่อตอนก่อนอยากกินแต่แนวแซ่บๆเผ็ดๆโซเดียมเยอะๆ แล้วก็กินไม่เก่งจ้ะ บางวันก็ กินมื้อหนึ่งบางวันก็ไม่ได้กิน ไม่อยากกินไม่หิว เหมือนกับเราดูแลตัวเองด้วยจ้ะอายุมากแล้วเดี๋ยวโรค เบาหวานจะทำห้า ก็เลยจำกัดการกินของตัวเองอะจ้ะ การทำคลิปก็เลยลดลงจ้ะ ตัวเองก็กินง่ายๆกินไข่ต้มผักต้มประมาณเนี้ยจ้ะ ต้องมาเปลี่ยนแนวทำอาหารแล้วจ้ะ เป็นเพื่อสุขภาพ <laughs> ไม่ใช่กินแซ่บเลยจ้ะ เห็นเพื่อนๆบางคนประสบความสำเร็จก็ดีใจด้วย แต่เรานี้ จะอีกนานจ้ะ <laughs> ไม่ค่อยได้มีอะไรได้ก้าวหน้าก็เข้าเลย วันนี้มีเวลาแป๊บหนึ่ง เมื่อวานเหนื่อยจากการค่ายดอกไม้ทำพวงมาลัยค่าย วันแม่ ก็วันนี้จะพักผ่อนวันหนึ่งจ้ะ พรุ่งนี้ก็ลุยทำดอกไม้ต่อเพื่อเอาไว้ค่ายวันโกนวันพระต่อจ้ะ ทำเยอะจ้ะ ค่ายทุกๆวันโกนวันพระแต่เราต้องทำเก็บไว้ก่อนจ้ะ ทำไรย่างทั้งร้อยพวงมาลัย ทั้งมัดกำ ทำคนเดียวอะจ้ะมันก็เลยช้า ทั้งเก็บดอกไม้ จ้าว่าพรุ่งนี้จะเริ่มไปถอนกล้าจ้ะ วันนี้พักผ่อนก่อนเหนื่อย <laughs> จ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนก็ต้องทำดอกไม้อีกแล้ว ยาข้างบ้าน ตะโกนถามว่าไม่ไป ดำนาเสร็จยัง โอ้ยทำไมบางเบนมันก็ แกะออกดีบางเบนมันก็แกะออกไม่ดีอะจ้ะ จับด้ามผิด ไปจับอย่างงี้ เขาต้องจับอย่างงี้อืม เบอร์ไปกันใหญ่แล้วจ้ะ <laughs> อืม ใส่ทางผิด <laughs> โอ้ยไม่ทำไมมันแก้ยาก <laughs> เนี่ยนะ เขาว่าโง่มาก่อนฉลาด จริงๆจ้ะ <laughs> จริงๆแล้วมันแก้ง่ายเอ้ย ดูดู คำตัวเอง ของเขาแก่ง่ายๆ ไม่ได้ดูเลยว่าเขาจับทางไหน อืม มันจะแสบ อืม อากาศ แดดฝน ฝนตกทุกวันเลยจ้ะ อยู่ที่เนี้ยโคราชจ้ะ ฝนตกทุกวันเลย กลางวันร้อนอบอ้าว พอตอนบ่ายตอนเย็นกลางคืน ฝนมาแล้ว อืม แซ่บ <laughs> ชอบกินเป็นพวกถั่วแบบเนี้ยจ้ะ เป็นพวกหิมพานต์ถั่วลิสงเม็ดทานตะวันแมคคาเดเมียอะไรเงี้ย ชอบจ้ะเม็ดอัลมอนด์ ชอบกินอะไรที่มันกรุบกรอบจ้ะ แต่ก็ดีนะจ๊ะ เราลดปริมาณการกินอยู่ลง ที่ต่อร่างกาย เดินอะไรก็คล่องแคล่วจ้ะ น้ำหนักก็ลดลงดีจ้ะ แต่เราไม่มีคอนเทนต์จะทำเนี่ยจ้ะ จะทำคอนเทนต์เพื่อสุขภาพก็ไม่ได้ออกกำลังกาย ให้กินง่ายๆ ไข่ต้มผักต้ม หมดพอดีจ้ะ หมดทุ่งหนึ่งพอดี ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะจ๊ะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะมา นั่งคุยใหม่ สวัสดีจ้า